สวัสดีครับเพื่อนวันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟพลังใบนะครับ What the fuck ชื่อเซิร์ฟอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเซิร์ฟเป็นแนวกอเหล็ก หนึ่ง จี ซี ดูที่โปรโมชั่นเลยแล้วกันเพราะว่ามันมีแค่รูปโปรโมชั่นนะอ่ะโปรโมชั่นนะครับ <coughs> เติม ห้าสิบ ได้กล่องสุ่ม สอง กล่อง แล้วก็กล่องพร้อมยิง ห้าสิบ กล่องนะครับกล่องพร้อมยิงเนี่ยมันจะมี สาม ราคานะมันจะมีกล่องพร้อมยิง ห้าสิบ เป็นสีแดง หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นสีฟ้า แล้วก็ สามร้อย เป็นสีเหลืองนะครับตามภาพเลยเนาะแล้วก็เซตเนี่ยจะมีเป็นเซตสามร้อยนะครับเซตเดียวเลยสีเขียวนะครับเป็น Intel เขียวส่วนปืนก็จะมี สอง ราคานะครับ จะเป็นปืน ห้าร้อย เป็น เอ็ม เค ปืนพันเป็น คิว แอล บี นะครับ ตู้เซฟอยู่ที่ราคา สามร้อย นะครับ แล้วก็ตัวละครก็ราคา สามร้อย เหมือนกันนะครับ จะเป็นโจ๊กเกอร์นะ เติม สามร้อย ขึ้นไปได้ชื่อสีธรรมดา แล้วก็ชื่อไทยนะครับ เติมพันได้ชื่อสี อาร์ จี บี นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิปก็จะเป็นแนวชิวๆเลยนะครับ เพราะว่าวันที่ผมไปทำมันก็มีคนไปทำเยอะนะครับ เขาจ้างทีเดียวเลยเนาะ เออ ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกครับ ก็ยิงสาวชิวๆดูเพลินๆไปแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ มาแอดมินให้มาล่าสาวนะนี่เราเล่นรอสาวเลย ขออนุญาตวอร์มด้วยไปในตัว
กูเจอต้นหวาเลยสัตว์เจอเจออ่าไอสัตว์แล้วต้นหวาโดนกูยิงแน่นอน
ช่วยด้วย
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
ต้นหวาโดนกูใส่ทุกเม็ดเลยต้นหวาโดนกูใส่ทุกเม็ดเลยโดนกูใส่ทุกเม็ดเลย
หาตี้ครับหาตี้หาตี้หาตี้เล่นคนเดียวไม่ไหวหาตี้ครับหาตี้
ไอ้เบิร์ดตีดิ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 
คนทำคงคนทำคลิปมาเต็มเลยเฮีย
หาตี้หาตี้หาตี้ เลขสิบเก้าเลขสิบเก้าเลขสิบเก้าตี้หน่อยตี้หน่อยตี้หน่อย
สวยสวยสวย ตีดีตีดีใครวะตี
ไม่รู้ว่าเขาให้กูมาแค่ยิงสาว
ตี้หน่อยดิไม่ไหวเล่นคนเดียวไม่ไหวว่ะ
หน่อยช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อย
อันนี้กูมาวอร์มแบบมาเล่นให้
ตี้หน่อยเลขสิบเก้าเลขสิบเก้า
คนดูดูด้วยว่าแนวเซิร์ฟ
ตี้มาหน่อย
กู
เป็นไง
ตี้มาหน่อยตี้มาหน่อยเลขสิบเก้า
ตาย
โอเคตายสองบางจัดบางกรอบ
แตกแตกแตกไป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 
ตายสาม ตายสี่ไฮไลท์
เฮ้ยออกไปออกไป
เอ้ยกูว่าเล่นมาต้องผ่านดีกว่านะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเล่นด้วยผมเล่นด้วยผมเล่นด้วยผมเล่นคนเดียวผมเล่นคนเดียว ผมเล่นคนเดียวผมเล่นคนเดียว
ผมก็เล่นคนเดียวเพื่อน
ไอ้เพื่อนรอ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 ก่อนเพื่อนรอก่อนใครใครมีที่รอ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 ก่อนเอ้า
กูตายอ่ะตี้กูตายตี้ฟังกูดิกูตาย
แล้วเปิดมากูได้ไฮไลท์ชิล
โหเย็ดแม่โอ้โหตี้เรามีสามคนมึงจะอะไรคนอะไรไปสู้
ไม่ตายมึงโดนลัด
หาตี้ครับหาตี้ครับหาตี้ครับ หาตี้ครับพี่
เอ้ยมึงมึงตี้คนไปดิ
เล่นรอเสาชิวๆเว้ยมา ตายห้า
หลังมาหลังมาหลังมา
ตายหก
หลังมาหลังมา
ที่ลุยเดฟไอ้สัตว์
ตายเจ็ด
เอาลุยเดฟตายเหี้ย
เออบางละจานชิปมัง
ยิงเลยยิง
เอานะเอานะ
กูยิงอยู่กูยิงอยู่
เก็บเส้นแดงหน่อย
ตี้หน่อยตี้
กูตาย
เลขอะไร
ตี้หน่อยเลขสิบหกเลขสิบหกเลขสิบหก
เลขอะไรเลขอะไร
ตายแปดโอ้โดนยิงหลัง
เอาเลข
ฮ่าตาแรกก็ไฮละ
ตี้หน่อยตี้หน่อยเลขสิบหก
มาผู้สาวกูมาละไอ้เหี้ยแล้วกูมีฟังก์ชันอะไรก็ไม่รู้
ไม่เต็กไม่เต็กไม่เอาดิเอาดิ
แอดเพิ่งแอดให้มั้งน่ะ
เอาดิเห็นปะ
เหี้ย
โอเคโอเคเนี่ยเรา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 เอ้ยพี่เราเล่นสถานีตำรวจนี่แหละพี่
อ่ะ เราปิดละเราไม่ใช้นะครับ
เออเราเรา เรายิงมันหลับตาฟรีเว้ย
เมื่อกี้ผมเห็นหลังเข้าด้วยเมื่อกี้ใครไม่รู้ใช่เหรอ
ตายผู้สาวกูแตก
มันอยู่มันอยู่ไกลเลย
เดี๋ยวรอรอเฮ้ยเพื่อนโดนมั้ยน่ะโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนข้างใน
พี่ปาร์ตี้
เฮ้ยโหลพี่เนมในบ้านในบ้านมีในบ้านมีในบ้านมีแตกในบ้านแตก่
สวัสดีครับพี
สวยสวย
<coughs> ที่ทำอะไรอยู่น่าจะเขาน่าจะไม่อยู่แล้วนะเขานอนให้ผมยิงเลย
มีตัวตาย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 
เนี่ยใครมาเล่นมาเล่นกับพวกกูไอ้สัตว์คิดผิดนะ
เออคิดผิดนะบอกไว้ก่อนนะ
ไอ้พวกนั้นก็ตึงกันจัดเลย
กูอ่ะลูกศิษย์พี่กีนครับทำไมเหรอกีนพวกพี่เกียร์ครับพี่
เออ
เอ้าโรอีเกียเหรอ
เฮีย เล่นใครไม่เล่นไปเล่นกับพวกเองใช่เฮียกูเล่นกับ
ใช่ครับ
ดูดิวิ่งอย่างนี้อ่ะ
พี่ปาก็ได้
นั่นน่ะในบ้านอ่ะ
ฮัลโหลเมื่อมึงตีคนไปดีเพื่อนมึงตีใครไปก็ได้ให้มันช่วยเรา
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
เออเออ
ให้ให้มันเยอะๆให้มันเยอะๆเลย
ตายลุยเดฟควาย
เออมาดิกูเจอละ
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
เออตีไปตีไป
ใช่ปะวะเขาน่าจะเกิดนี่นะ
ตับตี้บีตับตี้เออ
อืมใช่
อุ้ยทำไมทำไมกูยิงเขาไม่ตายเลยวะ
นะกูจะแตกจะแตกจะแตกไอ้เหี้ย
เฮ้
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นั่นจะแตก
ชิลเลยแล้วมีฟังก์ชัน
ตรง ตรงไอ้นี่ต้นไม้ต้นไม้
ใช้อย่างงี้ผิดไหมเนี่ยขออภัยนะถ้าผิด
ลุยเดฟ
แต่แอดมินให้มาไม่น่าผิดหรอก อยู่ดีกูก็มีเฮียแม่งขึ้นมาเฉยเลย
ยิงดิว่ายิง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 แล้วที่ยิงมาที่กดแล้วตาย
ตาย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 
แต่หนึ่งแต่หนึ่งสวยมาก
เฮ้ยข้างหน้ากูบ้านกูบ้านกูเนี่ยนะนะเดี๋ยว
มาดิอยากโดนเหมือนกันไหมสัตว์
ยิงชิวชิวยิงโอ้ยมันแต่มันก็บวกกันนัวอยู่แล้วเนี่ย
มาดิอยากอยากโดนอยากโดนคนอยากโดนอยากโดนพี่เนเขายิงเหมือนกันไหวแค่ปาร์ตี้ก็ได้อ่ะ
ตายตายตายเอาดิเอาดิใส่ใส่ใส่เลยบ้านสองชั้นอ่ะ
แอดมินเขาจ้างกูมายิงสาวดิน้องเอ้ย
มาดิมาดิเอ้ย รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งเข้าบ้านนะ
เนี่ย
ปืนก็ใส่ใส่ เฮ้ย มันมันแรงจังวะ กูไม่ได้ up skill ไปเนี่ย เดี๋ยวออกไป up skill แป๊บทำไม
ไฮไลท์กูก็จัดให้เขาแล้ว
แตกตัวตึงมาแล้วมึงรอตัวตึงก่อนรอตัวตึงก่อน
ตึงแม่ตึงพ่อ
เปิดมา
เออรออยู่
ยัง
อุ้ย
รออยู่
ยังยัง
เปิดมากูได้เลยไง
ขาดตัวตึงไปได้ไงเอ้ยตัวตึงจะตาย
เออบ้านมีปูนบ้านมีบ้านมีบ้านมี
เอาดิขึ้นดิ
งูงูงูกากากาลูกกูกินพ่อมึง
ตายตายตาย สวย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 
หรือเรานัวดีวะไงดีวะอีก
ยืนเลยยืนเลยยืนเลย
ยิงสาวมันก็ชิลดีนะเนี่ยอยากชิวๆบ้าง
โอ้โหกูตายเฮียตัวตึงตายได้ไงพวกเอ้ย อ้าวตี้กูหมดบ้านเลยสัตว์ไอ้เหี้ย
ลุยลุยเดฟ
ตำรวจใหญ่คนโถมลุง
ว่าต้องนัว
มึงก็เห็นบ้านแดงแตกไปสัตว์บ้านแดงอ่ะ
เขาน่าจะเกิดฝั่งนู้นด้วยมั้ง ไม่เห็นวิ่งมาบ้านตู้เลยกูนัวเลยแล้วกันนี่
ยิงยิงมัน เนี่ยบ้านแดงพี่เนเข้าสิงกูไปนึงพี่เนเข้าสิงกูแล้ว
ไม่กูไม่เข้าน้องกูเล่นอยู่กูจะเข้าได้ไงกูต้องเล่นอยู่
พี่เนเข้าสิงกูครับ
เร็วๆพี่เราต้องแชมป์ว่ะ
โอ้ ยเนี่ยกูเล่นอยู่เนี่ย
เอ้ยพี่ผมตั้งนานละ
กูเล่นอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยกูเข้าสิงมึงแล้วใครจะเล่นล่ะ
ตัวทีพี่ใช่ไม่ทันว่ะ
คลิปกูก็ไม่เสร็จเด้ เหี้ย เองต้องช่วยตัวเองน้องชาย
โอ้ยแม่พี่เนเข้าสิงกูแล้วกูตายเลยอะไรของพี่เนเขาไม่อยากเข้าสิงกูเหรอถามหน่อยดิ
<laughs> เออดิกูไม่อยากเข้าสิงกูทำของกูอยู่
โอ้
ออฟก๊อตออฟก๊อต
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนร้อง
ครับผม
ว่าโอ้โหยันแม่ไก่ไก่ไก่ข้างหลังเต็ม
แต่ถ้าอีกี้อ่ะมันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ต
มีหลักก่อนเว้ย
เจอละเนี่ยเกิดฝั่งนี้จริงด้วย
โอ้เล่นไก่ไก่หน้าเราไก่หน้าเราไก่หน้าเรา
เฮ้ยใครยิง
บ้านแดงแตกครับบ้านแดงแตก
เฮ้ย ไหนวะมา โอ้กูแตกอ่ะ มาฮัฟเราเล่นแบบชิวๆแล้วกัน Why you so upset with me boy I wanna know <coughs> เอาอยู่หน้าสุดตำรวจใช่ไหม มา
เพื่อนมามาตามมาตามมา
ไอ้เหี้ยกูมีฟังก์ชันนี่มันก็ดีจริงๆว่ะ
เราเราตีมันแดง
เออกูจะท้อว่ะไอ้ที่
งานง่ายงานสะดวก
ไม่มึงฟังกูดิปาร์ตี้
สวัสดีครับ
อยู่นั่นแหละเหี้ยปาร์ตี้เขาอยู่ไหนวะมึงพอรู้วะมัน
มานี่มานี่มานี่ มันแดงเว้ยมันแดง
ไม่ไม่กูเจอใครไม่รู้บ้านของฉันเดี๋ยวเจอ
ตายง่ายมากเซตแบบบางจัดเลยอะ
เพื่อนสวย
บ้านแดงกูบอกว่าเหี้ย
พี่พี่พี่เนเข้าสิงกูแล้วสัตว์มา
เข้าสิงอีกแล้วยังไม่จบอีกเหรอ ถามเจ้งน้อง โอ้โหแม่งบางกรอบเลย มาตามติดชีวิตพี่ปานะครับ <laughs> ขยายแมปกูลงคนแรก <laughs> ไม่ต้องตีครับไม่ต้องตีครับ
ของจริงกำลังจะลงมึงเจอกูแน่
ไอ้งานชิลงานชิลว้า ไม่ต้องตีครับพี่ชายใหญ่ <laughs> ขออนุญาตเก่งกับผู้หญิง เออ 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 Why you so upset with me, boy? I wanna know. <laughs> ไอ้เหี้ยมันโหดร้ายไปหรือเปล่าวะอย่างเงี้ย
เซตมันบ บางเกินไปปะวะ
เล่นแบบโคตรกวนส้นตีนอ่ะ โหเขาดิ้นเลย <laughs> เฮียกูโคตร กูแม่งโคตรแบดเฮีย ตรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย
ไอ้บ้านเราชั้นใครใครใครกล้าวัดตี้กูไอ้สัตว์ขึ้นมา
มาละเชี่ยเขากลับมา แบบนัวเนียจัดเลย
เลขอะไรเลขอะไร
<laughs> แล้วตีกูไม่หยุดด้วยนะ ไม่ได้จริงๆว่ะพี่เซิร์ฟเนี้ย
บ้านบ้านสองชั้นเหงาเหงาครับอยากโดนหลอกกระบาลนะบ้านสองชั้นอ่ะอยากอยากโดนสองเอ็กกับพี่เนเขายิงจังเลยพี่ยิงเข้า
เอาไว้เซิร์ฟหน้าเรามีโอกาสนะพี่นะ
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปเลย
ที่สองแล้ว
อยากโดนอะไรกูไม่ว่างเนี่ยกูเห็นไหมเนี่ยกูไม่ว่าง
ขึ้นมาขึ้นมามึงจบเหตุนะกูบอกแค่
ยิงตัวไม่เข้าเลย ไม่หนุกเลยว่ะ ไอ้เหี้ยมันมันบางจังวะตัวกูมันบางจังวะ
นี่แหละ
ไอ้นี่แม่งอยากโดนทุกงานเลยเนาะ
ขึ้นมาจบเหตุ
เมื่อกี้อยากจะให้กูเข้าสิงอยู่เลย กูไม่ว่างเกงกูไม่ว่าง
ไปเพื่อน
เดี๋ยวกูดูหลังให้เดี๋ยวกูดูหลังให้
เกง เฮ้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 
ไหนวะขึ้นมายังยังไม่ขึ้นมาระวังระวัง แตกไปดิแตกไปดิครับ
มีตัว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 มี
แตกไปดิครับเรียกใครมาเล่นมาเล่นกับกู
เพราะเขาน่าจะ stream ยาวนะพี่ปา
นี่เราโหดตามนะเพื่อนนะ
บอกแล้วบ้านของฉันเนี่ยพี่คุมบอกให้
คนทำคลิปหลายคนมากเวอร์
พี่กีเข้าสิงกู
มาตัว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 
คนทำคลิปหลายคนมากแม
เดี๋ยวกูจะเป็นพี่กีนให้ดูสัตว์แคมป์บ้านไหน
่
เพื่อนมึงมึงใส่
สัตว์
เออแม่งเป็นกี่
ตัวตัวละครไอ้
โอ้รีเดฟ
คนแล้ววะนายนั่นอะ
ไอ้นี่ดิ
ปนสไนกูซะละ
ตึกกว่าตึกกว่า ใส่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 ก่อนนี้ ตึกกว่าตึกกว่า
อืม
เอารีเดฟอย่ายิงขึ้นไปกู้
แอดมิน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  แอดมินครับ
ครับ ครับ
แอดมินแอดมินรู้จักพี่กีนไหมครับ
รู้จักครับ
ผมมาลูกศิษย์เขาเองครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ได้ได้เนี่ยมาดิบ้านเราชั้นนะผมผมแคมป์ไม่ดูมาแคมป์แคมป์จนถึงแบบสามทุ่มอะเอาไหมล่ะไม่มีใครกล้าไม่มีใครกล้าขึ้นเลยผมบอกให้แม้แต่พี่เดย์ยังหวั่นผมบอกแค่นี้แหละ
โอ้ย เออหวั่นจริงว่ะเฮียกลัวละยอ
โคตร
ใช่หรือ
มละเฮียเออ
กีบูเมอร์ยังหวั่น
เปล่า
เอ็งแม่งเก่ง number one ว่ะ
เอาใช่อ่ะขึ้นมาดูลองมา เห็นไหมล่ะพวกผมคุมบ้านเราชั้นไม่มีใครกล้ายุ่งด้วย
เฮ้ยเฮียโคตรโหดอ่ะคือเอ็งโหดจัดเลยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงกูวะเฮ้ยโปโปยิงกูโปยิง
เฮ้ยเอ้ย
<laughs>
กูโปยิงกูเฮ้ยโปแอดมินดูแลเซิร์ฟด่วนเลย ดูแล
ให้
เอ้
เซิร์ฟด่วน
ใครอ่ะ
ยรีเดฟตาย
ให้ใครอะโดนไอ้เนแกล้งเปล่า
เฮ้ยดูแลเซิร์ฟด่วนเลยแอดมินไอ้ที่โป
เอ้ยพี่ก้องรีเดฟมันปั่นว่ะ
กูไม่แกล้งคนอื่นหรอกนอกจากสตรีมเมอร์กูบอกไว้เลย
เอ้ยใครใครใครเล่นเดฟไอแอดมินเอามึงเอาเดี๋ยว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 ยิงทิ้งให้ดู เป็นเดฟก็ไม่หวั่นนะบอกแค่นี้แหละ
เข้าใจปะ คนอื่นกูก็ยิงธรรมดา
เฮ้ยมีคนมาเพื่อน
เออดูแล้วดูแล้วคุณหมอ หลังบ้านเพื่อนเราขึ้นมาได้ดิ
ขึ้นมาไม่ได้ไม่ต้องห่วง
รับหน่อยรับหน่อยกำลังไป
วิ่งมา
ได้ได้ได้วิ่งมา
ยิงธรรมดาก็
วิ่งมา
วิ่งมาวิ่งมาดูหลังให้
ตายละแกล้งใหม่
ไม่ต้องห่วงของข้างล่างนะของข้างบนมีให้เก็บ
ปืนอะไรอ่ะ
ไม่ต้องไปห่วงเขาสไลด์กากไอ้เหี้ย
แกล้งไหม แกล้งไหม
รับหน่อยรับหน่อย
วิ่งขึ้นมาเลยวิ่งขึ้นมาเลย
ขึ้นมาขึ้นมาเลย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 
โอ้บอกวิ่งขึ้นมาเลยไม่ต้องห่วงของ
อ้าว แล้วเราเพื่อนเราล่วงไง
แบบฟังไม่ฟังหัวแคนเลยอ่ะ แอบไม่ดีสัตว์ขึ้นมาวิ่งขึ้นมาอย่างเงี้ย
เป็นอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยแอดมินมันมีระเบิดตัวแอดมินยัดแม่กูอยากปาไหวสัตว์
มีมีมี
เฮ้ยมึงแอดระเบิดเหรอ
กด เอฟ สิบ แล้วซื้อซื้อไอ้สองพัน จี ซี อ่ะ ไอ้ชุดกองสองพัน จี ซี อ่ะ
โอ้โหยัดแม่แอดมินไอ้เหี้ยโคตรแพงเลยสัตว์ระเบิดควยอะไรของมึงวะ
กลายเป็นกูต้องมานัวไอ้เหี้ย <laughs>
มันน่าจะมีแคนเขียวนะแอดมินแคนเขียวอ่ะมีปะ
ไม่รู้กันครับ
โอ้โอ้โอ้โหไอ้เหี้ยสังภา
ยิงเหนือเนี่ยเว้ย
มาต่อ
เฮ้ยพี่กิ๊ก
ไอ้เหี้ย
โฟกัส ที่สิ่งสิ่งนี้
ของพี่เทนแถวลูก
<laughs> โฟกัสที่สิ่งสิ่งนี้ไอ้เหี้ย
โอ้ย เป็นไงล่ะไม่พี่กีนออกแคมป์บ้านสองบ้านครับพี่
ของจริงกำลังจะลง
อืมไอ้สัตว์เอ้ยอย่าอย่าอย่านะมึงอย่านะมึง
มาขึ้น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 มา
พี่กีนเขาโชว์ฝีมือไม่ได้โชว์ตัวตอน
อย่านะมึง
ที่ฟัน
ไม่พี่พี่
เฮ้ยโอ้โหยิงทันอ่ะเฮ้ย
พี่กีนเขาพี่กีนเขาโชว์เขาเขาโชว์ทุกอย่างครับพี่เฮีย
เจอกูก้าวพริบตา
ผมอ่ะลูกศิษย์พี่กีนตัวตัวที่หนึ่งของเซิร์ฟเลยพี่ที่ ผมบอกให้
หน้าสะบัดไปเด้
แม้แม้แต่แม้แต่ฟิกเกอร์พิกเกอร์
<laughs>
หัวร้อนโดนไก่ยิง
โอ้ยเล่นยากชิบหายเลย เธอมันเป็นแนวอะไรเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกัน
อะไรพี่เนเขาบอกว่ายังยังเขายังนับถือผมเลยพี่เขาบอกให้
ฮะ กูไปนับถือมึงตอนไหนมึงคือใคร
เขานับถือผมว่าไอ้ไอ้นี่ลูกศิษย์
เหี้ยอะไรคนเหี้ยอะไร
ไอ้นี่มันลูกศิษย์พี่กีนเหรอวะเขาชมเลยเขาบอกอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้โห
พี่กินเคยเคยชมมึงไหม
พี่กีนเขาเคยชมเลยบอกว่าเฮ้ยมึงเล่นดีว่ะโอ้ยนี่มันสุดยอด
บอก บอกว่า กินบอกเล่น
บิ๊กกีน่าเอามึงเข้าทีมทีมพับจีเขาเนาะไอ้เหี้ย
เล่นดีใช่ไหม
ดีแต่อย่าเล่นเลย
เขาเล่นพับจีใช่
กินบอก
ใช่แบบว่าพี่กีนะตอนเนี้ยไอ้เหี้ยโคตรหลอนเลยล่ะ
เล่นดีแต่ไม่เล่นดีว่า
ไม่ไม่ขนาดขนาดคนในเซิร์ฟนี้บอกให้ยังไม่มีใครกล้าหวั่นพวกกูเลย
ไม่เป็นลูกศิษย์เขาแล้วกูนับถือมันด้วยนะไอ้เหี้ยมันว่ามาอย่างงี้ว่ะ
เฮ้ยจะไหนอะไรวะ
เอาดีเพราะอีกแคมป์เหรอ
เอ้าไอ้เหี้ยทนาย
เดี๋ยวกูมาเป็นหนึ่งไอ้สัตว์
ก็มาดิก็มาดิก็
มาต่อ
ตายไปดิปฏิตาย
ไก่วิ่ง
งาน
เว้ย
มาเพื่อนไก่วิ่งมา
ที่เรารักงานที่เราฝัน คงไม่ใช่ฉันที่เป็นอยู่แม่งเอ้ย
ไก่หนีไก่หนี ไก่แตก
ไอเสือลุย
ไปไหนวะ
เพื่อน แบ่งกูบ้างแบ่งกูบ้าง
วิ่ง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 
Where you go อ๋อนี่ไง
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน
วิ่ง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 แบบพี่ตูนว้าแบบแบบว่าแบบกู
เฮ้ยสเต็เอ้ยเอ้ย
ว้าแบบกู
เอาทำไมหล่อเพื่อนระวัง
เห็นบ้านหน้าขวาเห็นบ้านหน้าขวาอ่ะ
อยู่หินนั่นแหละอยู่ หินดีแล้ว เพื่อนพี่ตัวตายแล้ว
ว้าแบบพวกกู
เทพเจ้าสี่เซิร์ฟ
เออเออตรงไหนอีกวะ
ข้าด้วย
เหี้ยงานที่กูใฝ่ฝัน ผมขอเล่นแบบชิวๆคลิปหน่อยนะทุกคนนะ
ตายตายตายกูได้
สวยสวยเก็บเก็บดึงเลยดึงเลยดึง
แบบไม่ว่าอะไรมากมายยิงสาวก็คือยิงสาวอะ
ลงมาลงมาเดี๋ยวกูช่วยลงมา
กูตายเฮีย
จะเป็นอะไรมากมายวะชีวิตเราอะใช่ปะ
กันกูทีกูสกัดกูแตกเออตาย
ใช่ปะพี่ปา
สวยสวยสวย ดิไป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 
มามามาวิ่งเลยวิ่งเลย
คุ้มกันกูคุ้มกันกูเร็ว
เต้ในในเต็นท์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 โอ้ย
ผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่
หน้าสะบัดไปเด้
โดนโดนยิงโดนยิงพี่
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
เออ
จุกอยู่กูจุกอยู่กูจุกอยู่
ที่กูเริ่มเป็นคนชั่วร้ายแล้วไอ้ที่กูรู้สัมผัสได้เลยว่ากูเนี่ยกูกูคือสิ่งชั่วร้ายนะทุกคนมันไม่ดีนะ
จุกอยู่มันยิงกูไม่ตายเหี้ยมันโง่เหี้ยพวกเหี้ย
เพื่อนนะกูเต็มเลยใช่ไหม
<laughs> กูคือเนริโอดัสชัดๆเลยเนี่ย
ไหนไหนโหต้องให้ช่วยเหรอวะเองโหดพอตัวไม่ใช่เหรอ ไหนไหนไหนเดี๋ยวยิงยิงให้อยู่ยิง
โอ
ตายแล้วตายแล้วตาย้แล้ว
ให้อยู่ สวยว่ะ
อีกเยอะอีกเยอะเยอะอีกเยอะ
ทำเรื่องไม่ดียิงสไนไม่โดนเลยดูดิ
เกือเต็มเลย
ตายสองตายสองสอง
เอ็ม สองร้อยเนี่ยเลยนะเว้ย โอ้โห
เอ็มสองร้อยมา เอ็มสองร้อยมา
ตายนี่ตายตายตาย
ตายดูดิมันเล่นปืนกลดีกว่าเอ็
หินหินหิน
อยู่หมาอยู่หมา
มสองร้อย scope แม่งแปลกๆ
เล็กอะไรตายตายหนึ่งเล็กไหม
เลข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 เก้าเลขเก้า
เพื่อนเพื่อนเพื่อนระวังข้างหน้ามึงมีเพื่อนข้างหน้ามึงมีระวัง
ปะเปี้ยเปี้ยเปี้ย เออเออ
ไปไหนแล้ววะ
มึงเห็นเมียแล้วศูนย์ศูนย์เจ็ดไหมไอ้เหี้ยกูไม่เห็นว่ะแต่มันเอามันเอาเส้นเขียวยิงกูอะ
ตัวมาลีขี้ฟัน
โอ้กลายเป็นกูตัน
เฮ้ยปืนห้าร้อยมาเว้ย
เนี่ยไอ้เหี้ยเมเรียวนะที่ไหนวะไอ้สัตว์
โอ้ โอ้ โดนโดนทุกทางแม่โอเค
มันมันมีเอ็มเคเมเรียวยิงกูไอ้เหี้ยแต่ไม่รู้มันอยู่ไหน
ไปแล้วไอ้เหี้ยแม่งล่องหนยิงมันล่องหนยิงคนเลยนี่หว่าเหี้ยหนักกว่ากูอีกเจอกันใหม่